กินมะม่วงกันค่ะ มะม่วงกับ เอพิคอสนะคะ คือมันเปรี้ยวต้องใส่พริกป่นน้ำปลา อันนี้อร่อยมากนะคะ เนคทารีนะคะ ก็ มาตลาดอีกแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเสาร์นะคะ คือต้นไม้เขียวชอุ่ม เดี๋ยวเข้าไปในตลาดจะถ่ายให้ดูนะ <laughs> มาทีไรก็ถ่ายอีก มาถึงแล้วนะคะ อู้เสื้อผ้าเยอะมากเลย คนก็เยอะด้วยค่ะ มาทีไรก็ชอบถ่ายนะ เพราะว่าของมันไม่เบื่อของมันมาใหม่เยอะ ดูวิธีการขาย คือที่นี่มีแต่ผู้ชายขายของนะ ดูเด็กคน โอ้ยคนเยอะมากทุกคน ดูบรรยากาศ มา เน็ตไม่เน็ตไม่ค่อยดี ที่นี่สวยนะ ผ้างามงาม นี่ก็สวย นี่ก็สวยนะทุกคนดูดิ ไปเดินเดิน โอ้ยกลิ่นแบบ กางเกง โอ้ยอยากได้ผ้าปูโต๊ะอ่ะ นี่ก็สวย เออฉัน ซะ เอ๊ะรู้สึกว่าซื้อจำไม่ได้ หนึ่งยูโรห้าสิบ แล้วก็มีไม้กวาด มีอันนี้ ปะ เคยทำขนม อันนี้ตรงนี้เป็นที่ทำขนม เท้าเหมือนเราเลยจ้า สวยนะ เฮ้ยชุดนี้สวย เป็นชุดๆเท่าไหร่กลมเบียง เนี่ย เป็นอย่างเอ้ย ชุดนี้สวยเนาะ สิบห้ายูโร ร้อนมาก เหงื่อแตกเลยอะ เธอ
Avec Kadia. Yo ap vini, yo kanpe nan wout, ap gade, yo pa deplase.
อันนี้พวกนี้ขายเพชรทองเหรอ อันนี้เขาขายพวกนาฬิกาทอง เมื่อก่อนของหนึ่งยูโรเองอะขึ้น เออเธอซื้อซักงี้เนี่ย
On a acheté les tendeurs. Tu sais, la dernière fois, on est- j'étais en galère pour.
ดูกระเป๋า
J'en ai acheté une
ก็ดี นี่ไง นี่ก็โอเคนะเนี่ย นี่โอเคนะ
Ça m'étonnerait qu'ils vendent que ça.
ไป อันเนี้ยผมสวยนะ ไปดูกางเกงตรงนั้นไหมเผื่อเจอ เป็นสีขาวอะกางเกงสีขาวอะยังหาไม่เจอเลยนะ เออเดี๋ยวดูสิชุดสีขาว เออสวยวะ เราเคยรื้อเจกางเกงสี่ส่วนนะ กางเกงสีบอง กางเกงสีขาวขาสั้น มาที่รัก เหงื่อแตก เดินไปเรื่อยๆ ตลาดมันใหญ่มากเลยนะ ข้างนอกอีก คนถ่ายติดหน้าคุณ พวกเข็มขัด น้ำหอมเล็กอะ กระดาษทิชชู่ ทอสก็พูดนะทอสอะทอส เพื่อนไม่ได้อะไร รู้สึกว่า เกลือ อันนี้หนึ่ง ปะปะปะข้างในมีอีก ตรงนั้นจะดูไหมฮะ ไม่เอาเนาะหัวใหญ่มาก อันนี้ผักอะไรอ่ะ ที่นี่เขาจะไม่มีขายเนื้อหมูนะคะ เพราะเป็นตลาดของมุสลิม ขายแต่เนื้อ เครื่องในพวกหางวัว อันนี้ร้านเวียดนาม น่ากินมาก น่ากินมากทุกคน สับปะรดเนาะ ที่เรามาถ่ายทุกครั้งเพราะว่าอะไรผลไม้มันมีไม่เหมือนกัน ปลาสดๆนะจ๊ะ คือลืมปิดจมูกอ่ะ คนเยอะนะพ่อบ้านไปไหนแล้วอ่ะ คือนางเดินเร็วอ่ะอร่อยมากทุกคน <laughs> คือที่นี่พ่อค้าใจดีนะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรเขาไม่ว่า อุ้ยแตงสองยูโรหนึ่งห้า
Donc.
<laughs> แม็กซี่
Ah ouais, le fruit. On est là, on est là.
<laughs> เจอพ่องซะ คนถ่ายใจดี
Tiens, tiens, regarde.
<laughs>
Impeccable. Au revoir.
ดูอาเซงแม็กซี่ อันนี้ก็เป็น poisson โอ้โห ต้องรีบถ่ายคนเยอะค่ะ เป็นพวกขนมปัง มากะลอง ปลาตัวใหญ่มาก ไปละ คืนนี้เราชอบกินมาก ไส้กรอกอุ้ยแตงโมใหญ่มากเลยอ่ะ ไป คือที่นี่ก็จะมีชาสาระแหน่นะ หอมมาก น่ากินมากถั่วงอกคือน้ำมันโอลิฟไฮไป ออกไปข้างนอก มีข้างนอกอีกนะทุกคน มันใหญ่มาก แต่เราก็ถ่ายบ่อยแล้วนะ ฉีดน้ำนะคะ หน้าร้อน อุ๊ยชุดสวยอะ กระเป๋าสวยมากทุกคน เนี่ยกระเป๋าไม่เคยเห็นเลยนะ แบบแปลกๆขอถ่ายเร็วๆนะคะ คือคนเยอะจริงๆค่ะ เดินช้าเดี๋ยวพวกนางด่านะ ปิดโซฟา และนี่เสร็จครัวเนี่ย อันนี้อะไร ไม่รู้อะไร ถ่ายถ่ายเถอะ ตังนะอันเล็กๆ เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อน กระเป๋าอะกระเป๋าดาริแย่ ฮะ ไปดูนี่พวกกระเป๋านะคะ อุ้ย คนเยอะ อุ้ยแว่นกันแดด หมวก อุ้ยเราเคยซื้อแค่ห้ายูโรอ่ะ มันขึ้นสิบยูโร อืมรองเท้าสวยนะ ชมยีนผ้าแบบบางเบาเย็นสบายนะ
Merhaba söyleme tahuni بدل ما
อุ้ยสองยูโรเองอะ เชลี บิลลี่ เอาไหมสองยูโรอย่างเงี้ยพูดนะ เนี่ย ไม่ใส่หรอ กระเป๋านี้สวยนะ กอมเบียง สิบยูโรค่ะทุกคน ไปละ โอ้โห กิน กินขี้เต่า ดิด กลับแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปอีกห้างอีกที่หนึ่งนะคะ อืม น่ากินมากทุกคน นี่นะ หน้าร้อนเขาก็จะดัดแปลง ขนมเยอะมาก น่ากินมาก มีข้าวไอ้ อันนี้มีข้าวขายด้วยอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาร้าปลากระดีนะคะ อืม วันนี้นะคะมาจากตลาดได้ของเยอะเลยค่ะ นี่เนคทารีน มะนาว ส้ม มะเขือเทศนะคะ นี่ก็จะเป็น เอพิคอสนะคะ เปรี้ยวมาก